Love Tips วันนี้ขอเสนอทะเลาะอย่างไรไม่ให้บานปลายครับท่านผู้ชม ไม่ว่าจะพูดอะไรให้ลงท้ายด้วยคำบอกรักครับ
นี่เบอร์ใคร ในกระเป๋ากางเกงคุณเนี่ย
อ๋อ นี่เบอร์เชอรี่ ไม่มีอะไรหรอกคุณ ผมรักคุณ
แล้วนี่รอยลิปสติกใคร
ของเชอรี่ ผมรักคุณ
แล้วนั่นใครอ่ะ
เชอรี่ไง ผมรักคุณ
แล้วไม่ทองนะ
ลูกผมเอง ผมรักคุณ
โอ๊ยแต่ฉันไม่รักคุณ
อ้าว ไหนพี่บอกว่าลงท้ายประโยคได้เพราะผมรักคุณแล้วมันจะไม่บานปลายไง
ทำถึงขนาดนี้ต่อให้บอกรักแค่ไหนก็บานปลายเห็นเห็นครับ ต้องรู้ตัวให้ไวควบคุมอารมณ์ให้อยู่
ตกลงกันยังไงคะ
คุณจะเอายังไง
ควบคุมอารมณ์ไว้ครับ
ได้ไม่ได้ ควบคุมตัวเองไว้
ดีครับ
โมโหมากๆเนี่ย เดี๋ยวแก่ เดี๋ยวแก่ เดี๋ยวแก่
นี่เขาว่าฉันเหรอ
ผมไม่ได้ว่าคุณผมเตือนตัวเองโมโหมากๆเนี่ยเดี๋ยวแก่
แล้วไป
เหี่ยว
คือ
เหี่ยว เหี่ยว
ว่าไงนะ
เปล่าผมเตือนตัวเอง อดทนหน่อยอดทนหน่อยเดี๋ยวก็ตายแล้ว วันนี้ได้ไหมเนี่ย
ก็ยังดีครับถือว่าควบคุมอารมณ์ได้
ยังอีกเหรอ
บอกความรู้สึกออกไปตรงๆครับ
แอมมันเป็นอะไร
เปล่านี่
เปิดใจระบายออกมาเถอะครับ
ไม่พอใจแล้วก็พูดตรงๆก็ได้ไม่บอกผมจะรู้ได้ไงอ่ะ
ก็ได้ ฉันเหงาอ่ะ
แล้วจะให้ผม
แต่ฉันก็สับสนด้วย
ดีครับพูดออกมาให้หมด
แต่ลึกๆแล้วฉันก็แอบดีใจที่คุณยอมรับฟัง แต่ฉันก็แอบหวั่นใจไม่ได้อย่างไรก็ดี ฉันไม่ควรระแวง ว่า เมื่อความอ้างว้างเจือปนกับความเดียวดาย ทำให้น้ำตาของฉันมันพรั่งพรูออกมา แต่ฉันก็เข้าใจนะคะว่าฉันก็เป็นแค่ผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง
ยังไม่หมดอีกเหรอเยอะไปไหมเนี่ย ขอโทษให้ติดปากนะครับ
ทำไมทำแบบนี้
ผมขอโทษ
ขอโทษทำไม
ถ้าคุณไม่พอใจเดี๋ยวผมขอโทษที่ผมขอโทษเมื่อกี้ก็ได้
อะไรพูดแต่คำว่าขอโทษ
เราควรจะฝึกพูดคำว่าขอโทษเอาไว้เพราะเวลาทะเลาะกันเนี่ยจะไม่บานปลาย เอาล่ะ ผมขอโทษคุณไปแล้วตาคุณขอโทษผมบ้าง เอา คุณไม่รู้เรื่องเหรอก็ขอโทษเหมือนที่ผมขอโทษคุณที่ขอโทษคุณเมื่อกี้นี่ไง
มากไปครับ
ทะเลาะกันใช่ไหมครับขอโทษขอโทษเร็วทะเลาะกันแล้วก็จะบานปลาย
บานปลายแล้วครับยังไงก็อย่าลืมขอโทษที่ทำให้เสียบรรยากาศต่อกันนะครับ
บานปลายแล้วเนี่ย
ถ้าระงับอารมณ์ด้วยคำพูดไม่ได้ลองใช้สัมผัสดูนะครับ
บอกแล้วไม่จำว่าอย่าถอดเสื้อผ้าทั่วบ้านเงี้ย
ก่อนอื่นต้องค่อยๆสัมผัสอย่างแผ่วเบาครับ
ไม่ต้องมาจับฉันยังพูดไม่จบ
สงสัยต้องใช้แรงเพิ่มขึ้นอีก
นี่จานชามกินก็ไม่ละเป็นง่อยหรือไงฮะ เป็นบ้าอะไรเนี่ยฮะ
อีกนิดครับ เริ่มได้ผลแล้วนะครับ ในที่สุดเธอก็สงบลงจนได้และนี่ก็คือ Love Tips คุณผู้ชมลองนำไปใช้กันดูนะครับ
ขอให้สัมผัสเบา
เอาไปใช้แต่หัวข้อนะฮะเราทำให้ดูสนุกสนุกแต่หัวข้อมีประโยชน์มีประโยชน์คุณหมอฮะคุณหมอใช้ได้ไหมฮะพวกนี้
จริงๆ5ข้อนี้เป็นประโยชน์มากนะครับแล้วก็โดยเฉพาะผมอยากจะเน้นตรงข้อ2กับข้อ4นะครับ
ค่ะ
คือหลายๆคู่ สถานการณ์นี่ถึงขั้นโคม่าพังไปเลยเนี่ยเพราะว่า อารมณ์เนี่ยคือมันพอเลยจุดหนึ่งมันจะคุมกันไม่ค่อยได้แล้วก็มันก็จะระเบิดทั้งสองฝ่าย งั้นถ้าเราสังเกตอารมณ์ตัวเราเองให้ดีก่อนแล้วถอยออกมาเนี่ย คือไม่ว่าใครถูกใครผิดเนี่ยแต่เราถอยออกมาก่อนมันจะช่วยให้สถานการณ์เนี่ยดีขึ้นแล้วมีปัญหาก็ไปเคลียร์กันใหม่ หรืออย่างขอโทษเนี่ยครับ คือหลายคนติดเราจะติดว่าเรื่องนี้เราไม่ผิดเราไม่ขอโทษ แต่จริงบางครั้งเนี่ยการขอโทษคือเราขอโทษที่ทำให้เรื่องมันรุนแรงขอโทษที่ใช้น้ำเสียง ที่ใช้คำหยาบหรืออะไรแบบไปตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยแบบละลายความรุนแรงตรงนั้นได้ลง
ใช้กันบ้างไหมครับพวกนี้ครับเวลาทะเลาะกันพี่ต๋อง
ก็มีบ่อยพี่สังแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าทะเลาะรุนแรงผมจะออกจากบ้านไปเลยแล้วกลับมาเนี่ยเราจะได้รู้ว่า เราผิดนะ มันต้องมีคนผิดนะฮะ มันต้องมีคนผิดไม่มีใครถูกเสมอไปต้องมีคนผิด
เขาบอกมนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์โลกที่หิวอารมณ์
อ๋อเหรอ
ถ้าเกิดพอได้ปุ๊บเนี่ยมันจะต่อแล้วก็ต่อต่ออย่างนี้
ฝ่ายหญิงมีไหมฮะได้นำมีเวลาเราทะเลาะกันมีใช้ข้อไหนที่แบบยุติการทะเลาะ
ที่เขาบอกว่าพูดว่า ขอโทษ I'm sorry หรือ thank you อะไรเงี้ยเป็นคำที่ควรจะติดปากของคน คือไม่ว่าจะทะเลาะหรืออะไรก็แล้วแต่ คือมันเป็นผลดี อย่างเช่นมีคนทำอะไรให้ดีแล้วก็ขอบคุณ มีคนแบบเราทำอะไรมีใครผิดหรือไม่ผิด ขอโทษไว้ก่อนทุกอย่างมันดีขึ้นเองรู้ว่าถ้ารู้ว่าจิอันนี้แบบ ควรจะเก็บไว้ใช้
ไม่ว่าจะชีวิตคู่หรือว่ากับคนอื่น
เห็นด้วยกับน้องแต่ว่าอย่างที่คุณหมอบอกค่ะ คือต้องขอโทษจากความรู้สึกข้างในจริง ๆ ไม่ใช่ขอโทษไปทีอย่างนั้นเรื่องไม่จบแน่ๆ
แย่กว่าเดิม
แต่ถ้าเกิดพูดออกมาแล้วรู้สึกว่านะ ไม่ว่าจะใครผิดใครถูกอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าสถานการณ์มันเกิดขึ้นเพราะสองคนแล้วก็ขอโทษจริง ๆ ก็มีผู้หญิงบางส่วนนะคะถ้าแบบกำลังทะเลาะกันอยู่อย่างเงี้ยแล้วผู้ชายเดินหนีนะยังไม่เคลียร์ยังไม่จบยังไม่ได้คำตอบเดินหนีไปเลยนี่คือยิ่งโกรธหนักกว่าเดิมนะใช่
ทำไมต้องหนีปัญหา
ทำไมไม่เคลียร์ให้รู้เรื่อง
ไม่ได้ห ไปตั้งหลักพี่แบร์เขาไปตั้งหลักผู้ชายไปตั้งหลักก่อน
ผมเติมนิดนึงครับคือการเดินหนีเนี่ยจริงๆด้วยหลักการเนี่ยมันถูกในแง่จากการอารมณ์โกรธคือเราจะไม่ควรจะอยู่ใกล้สิ่งกระตุ้นที่ทำให้เราโกรธคือไม่ใช่เฉพาะกับแฟนกับหัวหน้ากับเพื่อนร่วมงานคือเราถอยออกมาก่อนแต่สมมติกรณีเช่นว่ากำลังทะเลาะรุนแรงเนี่ยการถอยเนี่ยไม่ใช่อยู่เดินหนีไปเลย
ค่ะ
คือบางทีเราจะบอกว่าตอนนี้อารมณ์
แรง
ทั้งคู่เดี๋ยวเราแยกกันเพื่อไปสงบสติอารมณ์ก่อนแล้วค่อยคุยกันใหม่อันนี้จะดีกว่าคือเดินหนีไปเลย
ไม่ใช่เดินเฉย
เพราะเดินหนีไปเลยปุ๊บอีกฝั่งหนึ่งจะยิ่งรู้สึกว่า
ๆฉันไม่ได้รับความสนใจ
หลายอย่างครับ
ต้องเลิกคิดแบบนี้ค่ะนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราแบบมีอารมณ์แล้วเรายิ่งไปจัดการเขาตรงนั้นเนี่ยจะยิ่งพัง แล้วเวลาที่ขนาดเรายังควบคุมอารมณ์ตัวเราเองไม่ได้เนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็จะควบคุมสถานการณ์ไม่ได้ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ที่อารมณ์แบบรุนแรงเนี่ยต้องหยุดค่ะ ผู้หญิงเองก็ต้องฝึกควบคุมอารมณ์ตัวเองด้วย แล้วต้องบอกว่าคำพูดขอโทษเนี่ยนะคะ มันเป็นกาวใจสำหรับชีวิตคู่เลยนะคะ บางครั้งในณเวลาที่เราทะเลาะกันเราอาจจะไม่มีอารมณ์ขอโทษกันไม่เป็นไร แต่เมื่อไหร่ที่อารมณ์ดีขึ้นแล้วเนี่ยบางทีเราสามารถมาขอโทษได้ แต่ว่าหลาย ๆ คนคือมักจะเข้าใจผิดว่าการขอโทษเนี่ยแปลว่ายอมรับผิด ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่ขอโทษแค่ I'm sorry but not apologize คือเราขอโทษแต่เราไม่ได้ขอขมาขออโหสิคือเราไม่ได้ทำผิดเราแค่ขอโทษคืออย่างน้อยขอโทษถ้าหากว่าได้ทำให้เธอไม่สบายใจ แต่ไม่ได้แปลว่าเรายอมรับว่าเราทำผิด
อ่ะว่ากันไปด้วยเรื่องของทะเลาะ
มันทำให้สั่นสะเทือนความสัมพันธ์เรื่องการทะเลาะเนี่ยแต่บางทีก็เสริมสร้างบ้างนะ ถ้าเราทะเลาะเรามาเข้าใจกันก็เสริมสร้าง <laughs>
ใช่